สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ สู่ช่องสูงวัยทำงาน Channel นะคะ วันนี้พี่ยูนำเสนอเรื่อง เล็บ นิ้วโป้ง อักเสบ นะคะ คือตัวพี่ยูเนี่ย เกิดอาการ อักเสบของบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ เกิดจากการ ใช้มือซักผ้าขี้ริ้วซักผ้า ล้างชามทำทุกวันทุกวันทุกวันแล้ววันละ มากกว่าหนึ่งครั้งอ่ะ มันหลายครั้ง ก็เกิดการอักเสบขึ้นมาก็จะบวมแดง บวมแดงแล้วก็ เราก็ดูวิธีการขั้นตอนต่างๆมาก็เอามาใช้อยู่พักหนึ่งอ่ะมันไม่หายแก มันไม่หายก็ ตอนหลังก็มาก็เช็ดแอลกอฮอล์หยอด แล้วก็หยอด เบตาดีนเนี่ย หยอดไปก็ ไม่หายหมายถึงว่ามันอาการมันก็จะบวมวันดีคืนดีก็บวมวันดีคืนดีก็ มันก็เหมือนจะยุบมันก็ไม่ยุบแต่มันก็เจ็บเจ็บโดนก็โดนไม่ได้ไง โดนก็โดนไม่ได้ แล้วก็ เลยมาใช้วิธีการ ตัด วิธีการตัดตรงจมูกเล็บอะ ตรงจมูกเล็บนะคะใช้วิธีการตัดจมูกเล็บ พอตัดไป อาการดีขึ้นน่ะดีขึ้น แล้วก็ยังมีเศษลงเหลืออยู่ที่ว่าเราจะต้องตัดซ้ำนะคะ วันนี้ก็เลยมาสาธิตการตัดจมูกเล็บให้ดูนะคะเชิญรับชมได้เลยค่ะ อุปกรณ์ก็มีกรรไกร ตัดเล็บนะคะ แอลกอฮอล์ 70% นะคะ ใช้แอลกอฮอล์ ทำความสะอาด ทำความสะอาดที่ตัดเล็บ อันนี้จะเป็น สภาพเล็บ ที่เกิด เป็น เล็บขบ ที่หัวนิ้วโป้งนะ ก็จะเกิดจากการที่ล้างชาม บ่อยๆอ่ะ บ่อยๆ มือเราจะแบบ มันก็จะเกิดมือเราจะแบบชื้นแฉะชื้นใช่ไหมเจอความ เจอน้ำเจอ อะไรบ่อยมาก ทำให้แบบ มีเชื้อเข้าไปมีเชื้อโรคเข้าไปตรงนี้เกิดการอักเสบ เกิดการอักเสบที่ตรงจมูกเล็บ นิ้วโป้ง นะคะแล้วก็จะทำให้ เนื้อบริเวณเนี้ยบวมแดง แล้วก็เจ็บ นะนี่คือ สภาพที่ เป็นอยู่นะคะ วิธีการแก้ไขนี่ วิธีการแก้ไขก็ใช้ กรรไกรเนี่ยฮะ กรรไกรมา เจาะเข้าไป ตรงจมูกเล็บนะคะ เจาะ แล้วก็ ค่อยๆ ค่อยๆแงะแงะแงะเข้ามานะคะ นี่นะคะ จะเป็นเศษตรงจมูกเล็บนะคะออกมาเป็น เนี่ยนะคะอย่างเงี้ย ไม่ทราบว่ามองเห็นไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นเศษเล็กๆนะคะ เนี่ย แคะแคะ แต่เล็บที่มาทำการ ตัดเนี่ยฮะ ถูกการแช่น้ำมา15 นาทีแล้ว แล้วจึง มาใช้แอลกอฮอล์ ทำความสะอาดที่ตัดเล็บแล้วก็ทำความสะอาด ตรง นี้เล็บที่เป็นนะคะ เนี่ยเมื่อกี้ก้อนเมื่อกี้หลุดไป ก็จะดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ไม่เจอแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่เจอแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่เจอแล้ว นี่คือสภาพที่ตัดนะ ฝากดูค่ะ ถ้าเรากดไปตรงนี้นะคะ ตรงที่เขาเรียกว่าจมูกเล็บนะคะ กดไปมันจะอยู่ข้างในเนี่ย ถ้ากดไปแล้วไม่เจ็บนะ กดไปไม่เจ็บไม่มีความเจ็บก็คือ หายค่ะ อาการที่จะเป็นอักเสบตรงเนี้ย จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าไม่ตัดตรงจมูกเล็บที่เป็นที่ ตรงข้างในออกนะคะ ไม่แงะออกไม่ ออกนะคะมันก็จะบวมอักเสบ มันเหมือนจะหายมันก็ไม่หายค่ะ ต้องตัดอย่างเดียว ต้องตัดตรงเนี้ยแคะออกอะ แคะออกก่อนนะคะ ทบทวนนะคะ ทบทวนวิธีทำนะคะ ก็คือการนำเล็บเนี่ยไปแช่น้ำ15 นาที เพื่อให้เล็บนิ่มแล้วก็ นำแอลกอฮอล์ เนี่ยฮะ มาชุบสำลี แล้ว มาชุบสำลีเพื่อทำความ สะอาด ที่ตัดเล็บนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดตรงบริเวณที่ตัดนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้ที่ตัดเล็บ มาทำการ คว้านดูนะ แล้วก็ค่อยแงะ ให้บริเวณจมูกเล็บเนี่ยหลุดออกมา ถ้ามีอาการอักเสบร่วมอยู่ด้วย ก็จะเจ็บ แต่ถ้าแคะไปนะคะเขาเรียกว่าเจ็บเจ็บมันๆนะคะ เพราะว่า มันโอเคอ่ะ เพราะว่า พอเล็บที่หลุดไปมันจะโล่ง แต่มันก็จะมีรอยอักเสบมันก็เจ็บ แต่ทำแล้วมันก็คุ้มดีกว่าปล่อยให้เป็นนะคะ นี่คือสภาพที่แบบตัดจมูกเล็บออกไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ